ค่ะกลับมากับการหาตังค์ในมือถือ ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์นะคะ สามารถทำได้ทั้งระบบการ Android และ iOS ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์ชื่อว่า Rakuten Inside Research ไซต์แบบสอบถามนะ การแลกของรางวัลของเขาก็คือ PayPal True Wallet บัตรกำนัล Tesco Lotus การเติมเงินมือถือ รหัสเติมเงินมือถือของ True นะคะ เรามาเริ่มทำพร้อมกันแล้วก็จะบอกวิธีการสมัครไปชมกันค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ เมื่อกดลิงก์เข้ามาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เข้ามา sign up ได้นะ สมัครด้วยอีเมลหรือบัญชี Google นะคะ เดี๋ยวมันจะให้เข้ามายืนยันที่อีเมลอีกทีนะ เข้ามากรอกอีเมลที่มี PayPal ก็ได้นะคะ หรืออีเมลที่ใช้งานได้ ยืนยันรหัสผ่านต้องมีตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัวเลขผสมกันนะคะ อ่านข้อตกลง นโยบายความเป็นส่วนตัว ยอมรับเงื่อนไข ติ๊ก 3 ช่องเลยค่ะ ตรวจสอบอีเมล เข้าไปยืนยันอีเมลที่กล่องอีเมลของคุณ กดยืนยันการใช้งานที่กล่องอีเมลของคุณ เมื่อเสร็จขั้นตอนการสมัครจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะคะ เข้ามากรอกข้อมูลสมาชิกให้เรียบร้อยให้เสร็จสิ้นนะคะ ถ้าขึ้นเสร็จแล้วมันจะขึ้นตัวสีเขียวนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเสร็จสิ้นข้อมูลทุกอันนะคะ เข้ามากรอกข้อมูลตรงนี้ได้เลยด้านมุมขวาล่างเดี๋ยวจะโชว์ชัดๆนะ มันจะมีข้อมูลพื้นฐานนะคะ ข้อมูลครอบครัว ยานพาหนะ งาน แล้วก็สุขภาพนะ ส่วนหน้าหลักจะเป็นแบบสอบถาม ถ้ามีแบบสอบถามเข้ามาเนี่ย เราก็เขาจะแจ้งเตือนมาทางอีเมล แล้วเข้าไปทำนะ การแลกรางวัลของเขาจะมีแลกเข้า PayPal 100 point นะคะ True Wallet 100 point บัตร Tesco Lotus 100 point บัตรเติมเงินมือถือ One to Call 100 point รหัสเติมเงิน True Move 100 point อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ 90 point นะ ตอนนี้ look ha ทำได้อยู่3 point นะคะ ถ้ามีการแบบสอบถามเข้ามาเนี่ยบางทีมันก็จะแจ้งเตือนตรงกระดิ่งด้านบนนะ ส่วนขีด3ขีดเนี่ยมันก็จะมีประวัติการสะสมแต้ม ประวัติการแลกรางวัลนะคะ ตอนนี้ look ha ทำอยู่ได้แค่3 point เพิ่งมาเริ่มทำนะ เว็บไซต์นี้มีมานานแล้วนะคะ มีมาสักพักแล้ว แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มของคุณโดมเนี่ยเขาก็รีวิวถอนกันเยอะนะทำได้แบบไม่ต้องชวนเพื่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ข้างล่างไว้ เดี๋ยว look ha จะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้นะคะ คลิปนี้ look ha อาจจะรีวิวสั้นๆนะ